เขาก็ได้รับความเสียหายกัน
อืม
คนต่างจังหวัดก็ได้รับความเดือดร้อนกันไปทั่ว
ครับ
ไม่มีศาลากลางไม่มีส่วนราชการที่จะติดต่อ
อืม
แล้วอย่างที่คุณสุเทพเคยพูดนะอาจารย์บอกว่าที่คุณทักษิณก็ดีคุณจตุพรก็ดีบอกว่าให้ไปรวมตัวกันที่ศาลากลาง
อืม
นัดหมายประชาชนไว้เลยว่าให้ไปที่ศาลากลางจัดการทันทีไปถูศาลากลางเลยครับ ที่สั่งไว้นั้นปฏิเสธว่าจะไปถูศาลากลางเลยครับ
จริงๆแล้วคุณสุเทพเนี่ยยังได้เขียนอยู่ในหนังสือประเทศไทยของเราอย่าให้ใครเผาอีก อยู่ในหน้า 65 ว่าใครเผา ห้างเซ็นทรัลเวิลด์
เหรอฮะ
บอกชื่อคนเลยว่ามีอยู่4คนที่จับตัวมาได้แล้ว แล้วก็มีอีก5คนที่ออกหมายจับมีหลักฐานมีชื่อเรียบร้อย
อ๋อ
กำลังไล่ตามจับอยู่
ครับ
ตกลงเขาบอกชัดเจน
อ๋อ
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าการเผาครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันเผากัน4ครั้งด้วยกัน
อ๋อ
ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
กว่าจะสำเร็จ เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาเวลา บ่ายโมง 40 นาทีนั่นครั้งที่1และไม่สำเร็จ
อือฮึ
ครั้งที่2เวลาบ่าย 2 โมง ก็ถูกคนขับไล่ออกมาเผาและไม่สำเร็จ
ครับ
ครั้งที่3ส่งคนเข้าไปใหม่ทุบ ประตูกระจกเข้ามาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของห้างมีจำนวนมากกว่าคนที่บุกเข้าไปก็เลยถอยออกไป
อ๋อ
และครั้งที่4อีก20 นาทีต่อมาคนชุดที่2เลยเข้ามาปฏิบัติการ
ครับ
จนกระทั่งเผาได้สำเร็จ
อ๋อ
แสดงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีหลักฐานหมด ชัดเจนเนี่ยผมอ่านอยู่เนี่ยอันนี้หน้า66
ครับในหนังสือเล่มนี้น่ะเหรออาจารย์
ใช่ครับ
น่าสนใจนี่นะครับอาจารย์ โอ้โหนี่มันชัดเจนเลยจะเลยนะครับอาจารย์
อ้าวแล้วอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ได้ดูรายการ ของคุณวูดดี้หรือเปล่าวูดดี้เกิดมาคุย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ได้มีรายการที่วูดดี้นั้นเนี่ยได้มีโอกาสเข้าเฝ้า เจ้าฟ้า เจ้าแผ่นดิน คือทูลกระหม่อมฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ครับ
แล้วก็ได้ประทานสัมภาษณ์บางเรื่องเนี่ยที่น่าสนใจมาก
แม่
อาจารย์ได้ดูหรือเปล่า
ผมไม่ได้ดูครับอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นผมก็เก็บมาให้อาจารย์ดูกันแล้วกัน
ครับ
เชิญเลยครับ
มีประเด็นไหนไหมพระพุทธเจ้าค่ะที่ทุกวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยทรงเป็นห่วงมากที่สุดอันดับต้นๆเลยนะวันเนี้ย ทุกครั้งที่ทูลกระหม่อมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าที่โรงพยาบาลศิริราช สองพระองค์จะตรัสอยู่เสมอมีเรื่องไหนไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
พูดตรงๆทั้งสองพระองค์ เป็นห่วง ความสามัคคีกลมเกลียวกันในชาติไทย เพราะว่า ถ้าคนไทยเรา แตกแยกกัน ศัตรูนอกนี่จะทำลายเราง่ายมาก คนไทยเราต้องเข้มแข็ง มีมิตรจิตมิตรใจต่อกัน สามัคคีกัน ชาติถึงจะเจริญได้ คือว่า จะเล่าไปข้าพเจ้าเป็นคนไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง
พระเจ้าค่ะ
ไม่อยากพูดถึงใครว่าใครดีใครเลว ไม่รู้เพราะไม่เคยคบนักการเมือง แต่ว่า รู้แต่ว่าเหตุการณ์ปีที่แล้ว ที่มีการเผาบ้านเผาเมืองกัน
พระเจ้าค่ะ
อันนั้นนำความทุกข์มาสู่พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จเหลือเกิน พระเจ้าอยู่หัวนี่ จากที่ทรงหัดเดินได้น่ะ ตอนนั้นน่ะทรงทรุดเลย เป็นไข้ต้องให้น้ำเกลือนอนแบบเลย สมเด็จก็เสียพระทัยมากเหลือเกิน ท่านรับสั่งว่า คราวที่เราถูกเผาเมืองนั้น คือสมัยเสียกรุงต่อพม่า
พระเจ้าค่ะ
กรุงศรีอยุธยา แต่คราวนี้ สะเทือนใจยิ่งกว่า เพราะเป็นการที่คนไทย เผาเมืองไทยเอง
ทูลกระหม่อมคิดว่าประเทศชาติของเราเนี่ยเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปเป็นปึกแผ่นเดียวกันเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย ด้วยวิธีอย่างไรบ้างพระเจ้าค่ะเพราะว่าใครที่ชมอยู่ทางบ้านอาจจะสับสนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี
จริงๆแล้วการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าเนี่ยมันเป็นของไม่ดีสำหรับบ้านเมือง คือมีอะไรน่าจะค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าทำอะไรรุนแรง คือการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าปิดถนนอะไรเงี้ย มันทำให้จราจรติดขัดบ้างคนก็อารมณ์ไม่ดี ก็ แล้ว ข้าพเจ้าไม่เข้าข้างใครไม่ว่าสีอะไรแต่สีอะไรนี่ ต้อง โค้ดยกโค้ดของ ท่าน พระอาจารย์อินทวายซึ่งตอนนี้เป็น อาจารย์ที่ดูแล ทางธรรมะของข้าพเจ้าต่อจากหลวงตามหาบัว
พระเจ้าค่ะ
อาจารย์อินทวายนี่เป็นลูกศิษย์ที่สนิทที่สุดคนหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
ของหลวงตามหาบัว ท่านบอกว่าเคยมีคนมาถามว่าท่านว่า เชียร์สีแดงหรือสีเหลือง ท่านบอกว่า สีกลัก สีกลักนี่คือสีที่ย้อมเป็นจีวรพระ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านบอกท่านเชียร์สีกลัก เช่นเดียวกันตัวฉันเองก็คงเชียร์สีกลักเหมือนกัน
อาจารย์ครับ
อึ้ง
ผม จุกอยู่ตรงนี้ นึก
คือผมเองเนี่ยคิดว่า
คือ ผม นึกถึงในหลวงพ่อของเราอาจารย์
ผม เอาเป็นว่าเราพักกันก่อนก็แล้วกันนะ
ครับครับ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
สร้างงานศิลปะ
หรือสร้างศิลปิน
สร้างสิ่งที่สูงที่สุด
หรือสร้างคุณค่าจากสิ่งที่อยู่ต่ำสุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด หรือให้มากที่สุด
แข่งขัน
หรือแบ่งปัน
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
นิยามของความสำเร็จแตกต่างกันไป มหาวิทยาลัยรังสิต
ประเทศไทยมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ชาติใดในโลก เราจะสร้างเมืองไทยให้กลับมาน่าอยู่ได้อย่างไร ถึงเวลาสร้างชาติสร้างประเทศร่วมสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ได้แล้ววันนี้
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
สร้างงานศิลปะ
หรือสร้างศิลปิน สร้างสิ่งที่สูงที่สุด
หรือสร้างคุณค่าจากสิ่งที่อยู่ต่ำสุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
แข่งขัน หรือแบ่งปัน
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
นิยามของความสำเร็จแตกต่างกันไป มหาวิทยาลัยรังสิต
การออกแบบช่วยพัฒนาชีวิตและสังคมไทยได้อย่างไร เราจะสร้างนักคิดนักออกแบบได้อย่างไร พบกับคำตอบพุธนี้ 3 ทุ่ม
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
แล้วกลับมาปมปัญหาถัดไปเลยดีไหมครับ
ดีครับอาจารย์ครับ
หลังจากที่นายเสนาะเทียนทองได้เคยจัดงานวันเกิดแจกหนังสือรู้ทันทักษิณ 4 เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2549 ซึ่งมีเนื้อหาถ้อยคำที่นายเสนาะเทียนทองเปิดโปงการกระทำที่ชั่วร้ายทั้งรวยแล้วยังไม่พอรวบอำนาจเป็นภัยต่อแผ่นดินนำเครือข่ายของตัวเองเข้ายึดกุมประเทศนำเงินงบประมาณแผ่นดินซื้อเสียงชาวบ้านล่าสุดนายเสนาะเทียนทองได้จัดงานวันเกิดอีกครั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2554 ประกาศจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทย
วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะต้องเปิดตัว กลับเข้ามายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับลูกหลานในพรรค เพื่อไทย
ซึ่งเป็นพรรคนอมินีของพันตำรวจโททักษิณปมปัญหาจึงมีอยู่ว่านายเสนาะเทียนทองเห็นว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นคนเช่นไรกันแน่เราจะเชื่อคำพูดของนายเสนาะที่พูดไม่ตรงกันอย่างไรดีและพฤติกรรมดังกล่าวสะท้อนตัวตนของนายเสนาะเทียนทองอย่างไร
อาจารย์ครับคุณเสนาะเนี่ย ก็เคยออกมาเล่นงานคุณทักษิณช่วงปี
ครับ
49ก่อนเผาบ้านเผาเมือง เอ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้กลับมาเห็นดีเห็นงามจะร่วมหัวจมท้ายกับคุณทักษิณ เอ๊ะตกลงว่าแกเห็นดีเห็นงามกับการเผาบ้านเผาเมืองด้วยหรือเปล่าอาจารย์
อันนั้นก็น่าคิดหรือว่าคุณเสนาะแกขี้ลืม ลืมไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมครับ
ว่าเคยให้สัมภาษณ์เคยเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้คุณเสนาะเนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์แล้วก็เขียนด้วยว่ารวยแล้ว ยังไม่พอ
โอ้
คนคนนี้รวบอำนาจ
อู้
คนคนนี้เป็นภัยต่อแผ่นดิน นำเครือข่ายของตัวเองเข้าไปยึดกุมของประเทศ
โอ้
นำงบประมาณของรัฐไปซื้อเสียง
คุณเสนาะพูดอย่างนี้
อยากฟังเสียงไหม
เอ้าหนังสืออาจารย์มีเสียงเหรอ
หนังสือเนี่ย
ฮะ
ก็ เขาใช้เสียง